อ่านะคะวันนี้นะคะเราจะมาสรุปเนื้อหาและจะนำพาทุกคนรู้จักกับ สาม หัวข้อนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่หนึ่งเลยนะคะ จะเป็น Time Series Data ข้อมูลของอนุกรมเวลา Time Series Data เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ใช้เวลาในการเก็บอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นจนสิ้นสุด โดยช่วงเวลาที่เก็บข้อมูลอาจจะห่างเท่ากันหรือไม่ก็ได้อนุกรมเวลาแบ่งออกเป็น สอง ชนิดก็คือ หนึ่ง อนุกรมเวลาแบบต่อเนื่องเช่นอุณหภูมิของอากาศ สอง อนุกรมเวลาชนิดไม่ต่อเนื่อง โดยจะมีค่าเป็นจุดเช่นมูลค่าหุ้นของบ้านปูในแต่ละวัน ก่อนที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูลอนุกรมเวลาเนี่ยเราจะขอกล่าวถึงอนุกรมเวลาก่อนนะคะ โดยจะมีทั้งหมด สี่ องค์ประกอบก็คือ หนึ่ง แนวโน้มตัวย่อคือ T แนวโน้มจะมีลักษณะค่อยเป็นค่อยไป แต่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา อาจจะใช้สมการเส้นตรงหรือเส้นโค้งก็ได้ ลักษณะของเส้นแนวโน้มเนี่ยจะต้องเรียบตลอดช่วงเวลาที่วิเคราะห์ ไม่มีการหักมุมใดๆในเส้นแนวโน้ม ข้อที่สองนะคะ ความผันแปรตามฤดูกาลตัวย่อคือ S เป็นการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลในช่วงคาบเวลาโดยจะมีการเปลี่ยนแปลงใน pattern pattern เดิมๆในช่วงเวลาใด เช่น ทุกๆปีจะมียอดนักท่องเที่ยวตามสถานการณ์ท่องเที่ยวในภาคเหนือก็จะเพิ่มมากกว่าในช่วงปีใหม่ หรือไฟฟ้าจะมีปริมาณสูงในช่วงหน้าร้อน ข้อสามนะคะ ความผันแปรตามวัฏจักรคือตัวย่อคือ C จะคล้ายกับแบบฤดูกาลแต่อาจจะยาวนานกว่า หนึ่ง ปี ค่อนข้างยากในการวิเคราะห์ขององค์ประกอบนะคะ สี่ ความผันแปรจากความไม่สม่ำเสมอตัวย่อคือ I เป็นการเคลื่อนที่ของข้อมูลอย่างคาดไม่ถึงหรือไม่มีรูปแบบที่แน่นอน ไม่สามารถอพยพล่วงหน้าได้เช่นกันนับประท้วงภัยพิบัติต่างๆนะคะ เรามาดูกันแบบจำลองการอนุกรมเวลาที่เป็นที่นิยมใช้กันจะมี สอง โมเดลนะคะ ก็คือ หนึ่ง แบบจำลองการบวกมีรูปแบบดังนี้ y จะเท่ากับ t บวก s บวก c บวก i เมื่อ y คืออนุกรมเวลาแล้ว แบบจำลองการบวกจะพิจารณาให้องค์ประกอบทั้งสี่เป็นอิสระต่อกัน ทำให้หากมีการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบใดจะไม่มีผลต่อองค์ประกอบอื่นนะคะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ แบบจำลองการคูณมีรูปแบบดังนี้ y จะเท่ากับ t คูณ s คูณ c คูณ i แบบจำลองการคูณจะพิจารณาให้องค์ประกอบทั้งสี่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ จะเป็นหัวข้อดัชนีก็คือค่าของค่าดัชนีก็คือจะเป็นค่าทางสถิติที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ เช่น ดัชนีราคา ดัชนีเงินเฟ้อ ดัชนีอัตราดอกเบี้ย เป็นต้นนะคะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ not parameter ค่ะ ก็จะเป็นสถิติที่ไม่ใช้พารามิเตอร์ เรียกอีกอย่างว่าสถิติแบบไม่แจกแจง ข้อดีของสถิติประเภทนี้คือไม่ต้องตั้งสมมติฐานเหมือนที่เคยทำกับพารามิเตอร์ การคำนวณทางสถิติไม่ใช่พารามิเตอร์จะ ให้ความสนใจกับค่ามัธยฐานมากกว่าค่าเฉลี่ย ดังนั้นหากหนึ่งหรือสองเบี่ยงเบนไปจากค่าเฉลี่ยผลของมันจะถูกละเลย โดยทั่วไปนิยมใช้สถิติพารามิเตอร์มากกว่า เนื่องจากมีอำนาจในการปฏิเสธสมมติฐานที่ผิดพลาดมากกว่าวิธีไม่ใช้พารามิเตอร์ การทดสอบแบบไม่ใช้พารามิเตอร์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือวิธีการทดสอบไคสแควร์มีอนาล็อกแบบ not parameter สำหรับการทดสอบพารามิเตอร์บางอย่างเช่น Wilcoxon t-test from paired sample t-test Mann Whitney t-test from independent sample t-test Spearman correlation from Pearson correlation เป็นต้นสำหรับการทดสอบ t ตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างจะไม่มีการทดสอบแบบไม่เทียบเคียงพารามิเตอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ